สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์เจนเปิดลิขิต ผู้เชี่ยวชาญในศาสตร์ธูปพยากรณ์ ศาสตร์ภาพเขียนที่หายไปของนอสตราดามุส และศาสตร์แห่งตัวเลข จะมาพูดถึงอิทธิพลของปีจอ ต่อชาว สิบสอง นักษัตร ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งจะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จนถึงวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ศาสตร์การดูดวงปีชงของอาจารย์เจนั้นนะคะ ได้รับการถ่ายทอดนะคะ มาจากซินแสฮ่องกง ดังนั้นนะคะ ตามศาสตร์ฮ่องกงนี้นะคะ หากใครอายุต่ำกว่า สิบสอง ปี จะยังไม่เข้าสู่ปีชง หรือไม่มีโอกาสได้รับอิทธิพลของปีนักษัตรต่างๆนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ ใครมีลูกมีหลานที่อายุยังไม่ถึง สิบสอง ปี วางใจได้ค่ะ ถ้ายังไม่ถึง สิบสอง ปี หรือครบรอบปีเกิดตัวเองเมื่ออายุครบ สิบสอง ปีแล้วอิทธิพลของปีชงนะคะ ไม่สามารถทำอะไรลูกหลานคุณได้นั่นเองค่ะ ปีระกา หรือบุคคลที่เกิดในปีพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ปี สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อยสิบสอง สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ สองพันห้าร้อยสามสิบหก และ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ดวงของผู้ที่เกิดปีระกาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ผู้ที่เกิดปีระกานั้นนะคะ จะต้องทำอะไรด้วยความตั้งใจค่ะ และที่สำคัญคุณจะเด่นมากในเรื่องของการงานนะคะ และคุณจะเด่นอีกอย่างหนึ่งเนี่ย ในเรื่องของการเริ่มต้นทำธุรกิจค่ะ ผู้ที่เกิดปีระกานะคะ ที่เกิดในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด สองพันห้าร้อยสิบสอง และ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นี้นะคะ คุณนั้นต้องขยันและอดทนค่ะ ห้ามท้อเด็ดขาด เพราะว่างานก็กำลังเด่นนะคะ เงินก็กำลังเข้า ชีวิตของคุณนะคะ ก็จะมีนะคะ หนทางที่ดีขึ้น ก็ต้องสู้กันต่อไปนะคะ อย่าท้อถอยเด็ดขาดนะคะ และที่สำคัญนะคะ ผู้ที่เกิดปีละกาเนี่ย ถ้าเกิดเจอปัญหาอะไรก็ตามนะคะ แนะนำนั้นให้คุณนั้นไปปรึกษาคนที่คุณไว้วางใจค่ะไม่ควรคิดจะแก้ปัญหาด้วยตัวเอง หรือไม่ควรปิดบังปัญหาเอาไว้ เพราะนะคะ ปัญหาก็อาจจะลุกลามเนี่ยไปในทิศทางที่แย่ลงได้ค่ะ ต่อมานะคะ ผู้ที่เกิดปีระกาที่เกิดในปี สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ และ สองพัน ห้าร้อยสามสิบหก นะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หรือปีจอนี้นะคะ คุณมีโอกาสที่จะต้องพบกับความลำบากใจเรื่องความรักที่ไม่ลงตัวค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ คุณชอบเขา เขาไปชอบเธอนะคะ แล้วเธอเนี่ยก็มาชอบคุณอีกทีหนึ่ง ก็เหมือนกับชีวิตนะคะ เจอรักสามเศร้าวนเวียนนะคะ วัฏจักรความรักไม่ลงตัว ชีวิตของผู้ที่เกิดปีดังกล่าวก็เลยไม่นิ่งค่ะ โดยเฉพาะเรื่องความรัก คนโสดนะคะ ที่เกิดปีดังกล่าวเนี่ย ถ้าเกิดนะคะ อยากจะมีแฟนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ต้องติดเบรกให้ดีค่ะ ไม่ต้องรีบมีแฟนนะ เพราะว่านะคะ อาจจะได้เจอนะคะ คนที่เข้ามาลวงหลอกได้ ถ้าอยากจะมีแฟนต้องใจเย็นๆนะ แต่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด บอกได้เลยค่ะ หาแฟนเหนื่อยน่าดูสำหรับผู้ที่เกิดปีดังกล่าวนั่นเองค่ะ เดือนที่ควรระวังนะคะ ของผู้ที่เกิดปีระกาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นั่นก็คือเดือนเมษายน เดือนตุลาคม และเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นั่นเองค่ะ แนะนำนะคะ ให้ผู้ที่เกิดปีระกานั้น หากมีโอกาสให้ไปสักการะหลวงพ่อโสธรค่ะ วัดโสธรวรารามวรวิหาร จังหวัดฉะเชิงเทรา